สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็คือคลิป Random short แบบสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสารจากเขากันในวันนี้เนาะว่าจะเป็นใครนะคะ ที่ต้องการส่ง message นี้มาถึงเพื่อนๆนะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ พร้อมกับสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารนะคะ ขอเช็คพลังงานของเขานะคะ 5 ใบเนาะ เช็คพลังงานเขาหน่อย 4 ดาบนะคะ คนที่หยุดนิ่งกันไปนะคะ ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกัน เขาอยากขอโทษนะคะ อยากได้โอกาส หากก่อนหน้านี้เขาเคยนิ่งกับเราไปเนาะ อาจจะเป็นช่วงที่เขาแบบพักผ่อน อยู่กับตัวของเขาเองนะคะ ตอนนี้เหมือนอยากพุ่งเข้ามาหาเราแล้วนะคะ อยากที่จะเข้าหา อยากที่จะติดต่อมานะคะ มีการที่เขาอยากจะ take action บางคนนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลได้นะคะ มีการเฝ้ารอที่จะมาพบเจอ ถ้าเกิดเขาไม่ใช่คนไกลนะคะ เขาก็ยังรอคอยเพื่อนๆอย่างมีความหวัง เหมือนกับ รอที่จะติดต่อมารอมาหารอมาเจอนะคะ รอที่จะขอโทษ 7ถ้วยนะคะ ก่อนหน้านี้คนคนนี้เขาอาจจะเคยเป็นคนที่แบบมีทางเลือกเข้ามา หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ แบบ อาจจะดูเจ้าชู้ในสายตาเราหรือเปล่า เราเลยรู้สึกแบบ อาจจะเป็นฝ่ายที่ไปจากเขาอะค่ะ อันนี้เป็นได้ทั้งสองฝั่งนะ ฝั่งเขาฝั่งเราได้นะคะ ที่มีตัวเลือกหรือว่าทางเลือกเข้ามาเนาะ มาขออีกหนึ่งใบค่ะ พลังงานของเขา 2ถ้วยนะคะ 2ดาบ ก่อนหน้านี้ที่เขานิ่งไปนะ มองว่าเขาอาจจะตัดสินใจไม่ได้นะคะ แบบไม่รู้ว่าจะต้องเลือก ทางไหน เหมือนเขาสับสน แต่ตอนนี้เหมือนเขารู้หัวใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าคนที่เขารักเนี่ยก็คือเพื่อนๆ เพื่อนๆคือคู่เขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึก จากการที่เขานิ่งไปมันทำให้เขาได้รู้หัวใจตัวเอง ตัวเลือกที่เขามีมันไม่ได้แบบ มีอิทธิพลอะไรกับเขาเลยอะ่ะ มันเหมือนกับคนที่เขาแบบรอคอยจริงๆ หรือรู้สึกจริงๆ มันก็คือเพื่อนๆนะคะ เนี่ย ยิ่งหายไปยิ่งนิ่งไปยิ่งรู้ใจตัวเองนะคะ Energy เนาะมีชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก เมษสิงห์ธนูนะคะ อุ๊ยมาครบเลย <laughs> กันพฤษภมังกรนะคะ เมถุนตุลกุม เดี๋ยวเราจะเช็คตัวอักษรให้ตอนท้ายคลิปนะ ขอดู message จากเขาก่อนนะคะ เขาต้องการสื่อสารอะไร เขาต้องการสื่อสารอะไรคะ 7ไม้นะคะ ถ้าใครที่บล็อกกันมีเกณฑ์ว่าเขาจะปลดบล็อกนะคะ หรือหากก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยแบบอยู่ในจุดที่เขาไม่พยายามทำอะไร นะมองว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เขาจะมีการ take action นะคะ เขาจะให้ความยุติธรรม justice นะคะ ให้ความเท่าเทียมกับเรา จากที่เคยนิ่งเงียบไปนะคะ เหมือนได้คำตอบแล้ว ว่าคนที่รักคือใคร 10เหรียญนะคะ อยากที่จะจริงจังกับเราแล้วนะ <laughs> อยากที่จะสร้างครอบครัวนะคะ รู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยแหละคือคนที่ใช่นะคะ ไม่ใช่คนอื่นเลย 5ถ้วยเสียใจจริงๆนะคะ กับสิ่งที่ทำลงไป รู้สึกเสียใจ ใบสุดท้ายค่ะ Emperor นะคะ หลังจากนี้เขาจะมั่นคงนะคะ เขาจะปลุกความสัมพันธ์ที่ตายไปแล้วให้ฟื้นคืนนะคะ เหมือนจะเริ่มต้นใหม่ transform ตัวเองเป็นเวอร์ชั่นใหม่เลยก่อนที่เขาจะกลับมานะ เพราะรอบนี้นะมองว่าเขาจะให้ความชัดเจนแล้วก็ความจริงจังกับเพื่อนๆแล้วนะคะ เพราะเสียใจเหลือเกินที่สูญเสียเพื่อนๆไป มาขอ message จากเขาอีก5ใบนะคะ สารจากเขาผ่านไพ่สำรับนี้ ได้ยินไหมว่ารู้สึกยังไง <laughs> ได้แต่คิดถึงเป็นเหมือนกันบ้างไหม อยากมีชีวิตคู่กับเธอนะ รู้ไหมนะคะ เนี่ยเห็นปะ10เหรียญบอกแล้ว มาอีก2ใบนะคะ หวั่นไหวทุกๆครั้งที่เธออยู่ใกล้ใครนะคะ อุ๊ยติดมา2ใบอ่ะ แถมให้ เธอไม่เหมือนใครเลยนะคะ นี่ไง ตัวเลือกที่เขามีมันไม่มีใครเหมือนเพื่อนๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้เขารู้สึกว่า เขากลัวว่าเพื่อนๆจะหมดห่วงจากเขาไปแล้ว ลืมเขาไปแล้วนะคะ เขาเลยต้องรีบทำอะไร สักอย่างหนึ่งนะคะ คนคนนี้ เหมือนจะต้องรีบ take action แล้วนะคะ ไม่งั้นเขาต้องสูญเสียเพื่อนๆไป ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรชื่อของเขากันเนาะ มีน้องๆบอกว่าไม่ใส่ตัวอักษรเลย แต่ใส่ให้ในคลิปนี้นะคะ <laughs> ชื่อของเขามีตัวอะไรบ้างนะคะ ดูกัน อักษรที่ขึ้นมานะคะ ก็จะมีตัว D เนาะ ตัว E ตัว U นะคะ ตัว T ตัว X ตัว P นะคะ ตัว B ตัว N ตัว S นะคะ ตัว J ตัว U ตัว X ตัว M นะคะ ตัว I ตัว V แล้วก็ตัว R นะคะ อาจจะอยู่ในชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลของคนคนนี้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย